อ่ะทำท่าปั่นรถจักรยาน ปั่นอ้อมแถวที่หนึ่งไปแล้วค่อยไปเอาสีค่ะ นะทำท่าปั่นรถจักรยานทำยังไง รถจักรยานมีเสียงไหม
ไม่มี
รถจักรยานเขาจะมีเสียงร้องกิ้งกิ้ง อ่ะพูดตามกิ้งกิ้ง อ่าแล้วมานั่งที่ค่ะ อ่าต่อไป ต่อไป เหลือแถวไหนนะ แถวที่เท่าไหร่คะ เพื่อนบอกว่าขอแถวที่สองก่อนค่ะแถวที่สองยืน แถว แถว อ่ะทำท่าขับรถมอเตอร์ไซค์ พร้อมหรือยัง อ้าวโค้งไปโค้งแถวที่หนึ่งนะโค้งอ้อมไปแถวที่หนึ่งไป เสียงรถมอเตอร์ไซค์อ้าว
คุณครูอยากเอาแถวที่หนึ่งเป็นเครื่องบินน่ะ
อ้าวต่อไป แถวที่สามยืน
เครื่องบิน
แถว แถว แถวที่สามเป็นรถไฟค่ะรถไฟต้องเกาะยังไง เกาะด้านไหน ดูเพื่อนดูเพื่อน อ่าไป รถไฟค่ะ ห้ามแตกแถวเด้อรถไฟนะขบวนขาดเด้อ ต้องต่อไปต่อไป คนสุดท้ายยังหาไม่เจอเลยให้เพื่อนหาให้เจอก่อนอ่า ตาลายไว้ก่อนรถไฟ ตกขบวนไม่ได้นะอ่าไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นรถไฟไหมน่ารักมากเลยอ้าวมา อ่านั่งลง ก็หนูมายังไม่ถูกไงไม่เป็นไรสลับกันเลยอ่านั่งลงไป การ์ตูนต้องไปอยู่ด้านหลังแทน ตัวเองจะมาแทรกแถวอีกไม่ได้อ่าสลับกัน กระดุมหลุดเอาใส่ตรงกระเป๋าเสื้อไว้ก่อน เดี๋ยวกลับไปค่อยซ่อม เอาแถวที่หนึ่งยื่น แถว แถว อ่ะให้เป็นรถเข็นค่ะ เคยเห็นรถเข็นไหม รถเข็นทำยังไงทำท่ารถเข็นซิที่เราไปไปห้างน่ะต้องเข็นยังไงคะ เคยไปซื้อของไหมคะ เคยเอามือแตะที่เอวเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าจ้ะเอวจ้ะเอวจ้ะนั่นแหละรถเข็นนะคะอ้าวไป เข็นไปเข็นไป เห็นไหมอันนี้คือรถเข็นนะคะ รถเข็นห้ามขาดเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันมา อ้าวรถเข็นเทกระจาดแล้วแสดงว่าปิดกล่องสีดีไหมคะ อ่ะเก็บดีๆ คนอื่นกอดอก กอดอก เก็บกล่องสีให้เพื่อนด้วยช่วยกันเก็บ นะคะ อ่าเสร็จแล้วก็มานั่งลงดีๆ
ดูไหนนะ
ยกกล่องสีขึ้นมา เอาตามเลขที่หรือเปล่าถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เพราะว่าทุกคนจะมีเลขที่อยู่บนกล่องสีใช่ไหมคะ กล่องสีสีอะไรคะ
สีแดงกับสีเขียว
สีอะไรเอ่ย
แดง
กล่องสีแดงอ้าวกล่องสีวางไว้บนหัว กล่องสีวางไว้บนหัว ครั้งที่หนึ่ง ตั้งไว้ดีๆเขาเรียกว่าการทรงตัว วางไว้ดีๆห้ามตกนะดูแถวที่สามเขายังไม่ตกเลย เอาน่ะ วางไว้บนหัวเร็ว ดีๆตั้งตรงๆหัวตรงๆ จะนับ หนึ่งจับห้ามไปจับนะหนึ่งเอาเร็วๆนะหนึ่ง สองเอา
ชอบตกแบบนี้
ตัวเองก็ต้องวางดีๆสิคะสาม สี่ ห้า หก สมาธิสมาธิทรงตัว เจ็ด แปดทรงตัวดีๆ เก้า สิบจับกล่องสีไว้ อ่า เก่งมากค่ะเอาลงมา